เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมไทยาจารย์ ชั้น สาม อาคาร สอง สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในฐานะรองประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ และประธานภูมิภาค มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลาง ได้เข้าร่วมการประชุมการผลิตครู เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มาลิณี จุโฑปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ประธานภูมิภาคมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคใต้ และกลุ่มรัตนโกสินทร์ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเพื่อหารือร่วมกันในประเด็นที่เกี่ยวกับการผลิตครูเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุม